สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะในการเจาะลึกพระธรรมเศคาริยาบทที่สามนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ คลิปนี้จะอาจจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาพระคัมภีร์นะคะ ทุกท่านคะก่อนที่ทุกท่านจะเปิดคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะที่จะขอทุกท่านนะคะใช้เวลาส่วนตัวสักครู่หนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านจะใช้เวลาที่สงบเงียบนะคะ แล้วก็อ่านพระคัมภีร์นะคะในบทที่สามนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นฟังคลิปนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย การฟังไปด้วยแล้วก็เพราะว่าผู้สอนนะคะก็ไม่ได้อ่านข้อพระคัมภีร์ทุกข้อนะคะ พี่น้องคะท่านอยากจะให้ท่าน เริ่มต้นที่พระคัมภีร์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาฟังนะคะในการอธิบายในพระธรรมนี้ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะเราเริ่มต้นนะคะในภาพรวมของพระธรรมเศคาริยานะคะ ภาพรวมของพระธรรมเศคาริยานะคะในบทที่สามนี้นะคะ เป็นนิมิตนะคะที่ถูกนำเสนอนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะที่กล่าวถึงเอ่อเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะในช่วงที่เศคาริยานะคะไปจนถึงในช่วงวันแห่งพระเจ้านะคะ และก็พูดถึงการเสด็จมาครั้งสุดท้ายของพระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่งในนิมิตนี้นะคะถือว่าเป็นนิมิตที่ห้านะคะ เรื่องที่ห้านะคะ และมีการกล่าวถึงนะคะโยชูวามหาปุโรหิตของพระเจ้าด้วยนะคะ โยชูวานะคะก็คือผู้นำนะคะต่อจากโมเสสนะคะที่นำประชากรของพระเจ้านะคะเข้าสู่ดินแดนคานาอันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่โครงร่างนะคะ โครงร่างของพระธรรมเศคาริยาบทที่สามนี้นะคะ โครงร่างของตอนนี้นะคะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะสิบข้อเลยนะคะ พูดถึงผู้เผยโยชูวานะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นิมิตนะคะ ซึ่งแบ่งออกอย่างนี้นะคะ แบ่งออกอย่างนี้ว่า จะมีเหตุการณ์นะคะ ก็คือซาตานเนี่ย กล่าวโทษท่านโยชูวานะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในข้อที่สองถึงข้อที่สามนะคะ ในบทที่สามนี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็พูดถึงการที่พระเจ้าทรงชำระโยชูวา แล้วก็ให้ท่านโยชูวาเนี่ยสวมเสื้อผ้าใหม่นะคะ ปรากฏอยู่ในข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้านะคะ และหลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าก็ทรงเรียกนะคะ ทรงเรียกให้โยชูวาเนี่ยกลับมาดำเนินชีวิตในทางเดิมของพระเจ้าในพระมันคาเดิมของพระเจ้านะคะ ซึ่งปรากฏในข้อที่หกถึงข้อที่แปดนะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ พระเจ้าพูดถึงศิลาก้อนเดียวที่มีเจ็ดหน้านะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในส่วนสุดท้ายก็คือข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยกันนะคะ เราเริ่มต้นด้วยกันอย่างนี้นะคะ ในเศคาริยาบทที่สามข้อที่หนึ่งนะคะ ก็ได้บอกว่า แล้วท่านก็ได้แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นโยชูวามหาปุโรหิต ซึ่งยืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้า และซาตานก็อยู่ข้างขวามือของท่าน ก็เตรียมตัวที่จะฟ้องท่านนะคะ ในพระคัมภีร์ในส่วนนี้นะคะ โยชูวาเนี่ยเป็นมหาปุโรหิต และแน่นอนว่าโยชูวาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของชนชาติอิสราเอลที่กำลังอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ ในส่วนของซาตานนะคะ ซาตานเนี่ยในพระคัมภีร์บอกว่าซาตานเนี่ยเป็นผู้ที่กล่าวหานะคะกำลังจะฟ้องโยชูวานะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือกำลังจะฟ้องความบาปของอิสราเอลนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนต่อไปในพระคัมภีร์นี้นะคะ บอกว่าแล้วท่านก็ได้แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นโยชูวามหาปุโรหิต ซึ่งยืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์นะคะ การที่ซาตานกำลังจะฟ้องโยชูวาเนี่ยหมายถึงว่าแท้จริงแล้วเนี่ยในการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่เนี่ยย่อมมีอุปสรรคและมีการต่อต้านมากมายนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดมาจากซาตานนะคะ เพราะว่ามันจะยุยงและชอบที่จะขัดขวางแผนงานของพระเจ้าไม่ให้สำเร็จเสมอเลยนะคะ ดังนั้น เป็นการหนุนใจอีกทางหนึ่งว่าเมื่ออิสราเอลรู้แล้วนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ในการสร้างพระวิหารเนี่ยมาจากผู้ใดมาจากใครนะคะ พวกเขาก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างพระวิหารมากขึ้น พอเรารู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมาจากมารนะคะ ก็เหมือนกับจะมีแรงฮึดสู้มากขึ้นนะคะ จะมีแรงฮึดสู้ในการสร้างพระวิหารให้สำเร็จโดยเร็วขึ้นนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ซาตานกล่าวโทษโยชูวานะคะ ปรากฏอยู่ในข้อที่สองถึงข้อที่สามนะคะ เราดูด้วยกันในข้อที่สองก่อนนะคะ เขาบอกว่า และพระเจ้าก็ตรัสกับซาตานว่า โอ้ ซาตาน พระเจ้าตรัสห้ามเจ้าเถอะ พระเจ้าผู้ทรงเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็ม ทรงห้ามเจ้าเถิด นี่ไม่ใช่ดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟดอกหรือนะคะเอาละค่ะ เรา เราดูว่าพระเจ้ากำลังตรัสห้ามซาตานนะคะ นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังตำหนิมันนะคะ ตำหนิ ตำหนิซาตานนะคะ พระเจ้าเนี่ยทรงเลือกสรรให้อิสราเอลนะคะ ได้เป็นชนชาติที่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์นะคะ แต่ในขณะที่อิสราเอลกำลังสร้างพระวิหาร อิสราเอลกำลังทำงาน อิสราเอลกำลังรับใช้ปฏิบัติรับใช้ของพระเจ้าอยู่นั้นนะคะ ซาตานก็พยายามที่จะขัดขวางนะคะ และแน่นอนค่ะ พระเจ้าไม่พอพระทัยแน่นอนนะคะ ดังนั้นพระองค์จึงตำหนิมันนะคะ เรามาดูว่าดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟคืออะไรนะคะ ดุ้นฟืนเนี่ยมีความหมายหมายถึงอิสราเอลนั่นเองนะคะ และไฟหมายถึงความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นการที่เศคาริยาบอกว่าดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟนะคะ ก็คือการทนทุกข์ยากลำบากของอิสราเอลเนี่ยเมื่อเขาไปเป็นเชลยในบาบิโลนนะคะ เขาได้รับความทุกข์ยากลำบากมากมายนะคะ พระเจ้าจึงทรงนำอิสราเอลเนี่ยก้าวผ่านความยากลำบากนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้หมายความว่าความยากลำบาก การทนทุกข์ หรือว่าแม้แต่การตกเป็นเชลยของบาบิโลนเนี่ย พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้นไม่ได้ให้ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำลายอิสราเอลนะคะ แต่เป็น แต่เกิดขึ้นนะคะเพื่อการลงวินัยนะคะเพราะว่าอะไรคะก่อนหน้านี้ถ้าเราได้ได้ได้ฟังตั้งแต่ในช่วงบริบทมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าอิสราเอลเนี่ยดื้อดึงกับพระเจ้าหลายต่อหลายครั้งทำบาปหลายต่อหลายครั้งนะคะและแน่นอนค่ะว่าพระเจ้าก็อยากจะสอนเขานะคะเพื่อที่จะลงวินัยแล้วก็เตรียมพวกอิสราเอลให้พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะแต่ในนักวิชาการบางคนเนี่ยตีความว่าดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟเนี่ยอาจจะหมายถึงมารนะคะที่มันกำลังจะถูกพระเจ้าพิพากษาโทษนะคะแต่ถ้ายึดตามพระคัมภีร์เนี่ยเราเราเราดูบริบทเนาะบริบทหน้าบริบทหลังคิดว่าสิ่งดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟเนี่ยน่าจะหมายถึงอิสราเอลที่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาไว้นะคะทรงช่วย หยิบเขาออกมานะคะแทนที่ฟืนนั้นนะคะไม้ท่อนนั้นนะคะจะไหม้ในไฟนะคะแต่ว่าพระเจ้าก็ทรงฉวยออกมานะคะ ต่อไปเลยค่ะในข้อที่สามนะคะดังนั้นฝ่ายโยชูวานั้นได้สวมเครื่องแต่งกายที่สกปรกยืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์ ทำไมโยชูวาสวมเครื่องแต่งกายที่สกปรกยืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์นะคะในนิมิตนี้ของเศคาริยานะคะโยชูวาเนี่ยมีสภาพก็คือสวมใส่เสื้อผ้าที่ปกสกปรกนะคะแต่งกายสกปรกนะคะความสกปรกของเสื้อผ้านั้นหมายถึงความบาปนะคะและในฐานะที่โยชูวาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของอิสราเอลเนี่ยโยชูวาเองก็ไม่สามารถต่อสู้กับซาตานได้เลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าในชีวิตของโยชูวาและในชีวิตของอิสราเอลนั้นเต็มไปด้วยความบาปนั่นเองนะคะดังนั้นเพราะมหาปุโรหิตนะคะได้สวมเสื้อผ้าสกปรกนะคะและมีความบาปนะคะดังนั้นความบาปที่กล่าวถึงนี้นะคะก็คือพูดถึงความบาปส่วนบุคคลนะคะความบาปในชีวิตความบาปส่วนบุคคลนะคะความบาปของปุโรหิตและเลวีนะคะความบาปของประชาชนที่ที่พวกเขากลับมาจากการเป็นเชลยของบาบิโลนนะคะแล้วแต่ว่าเขาละทิ้งพระเจ้านะคะแล้วก็ไปแสวงหาเงินทองนะคะดังนั้นความไม่สัตย์ซื่อนี้นะคะหรือว่ามีจิตใจที่แข็งกระด้างนี้นะคะ ก็เป็นความบาปที่พระเจ้ากำลังบอกว่าบนตัวของโยชูวาสวมใส่เสื้อผ้าที่สกปรกนะคะและนั่นก็อาจจะหมายถึงว่าชีวิตของปุโรหิตนะคะก็ไม่ได้ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในฝ่ายวิญญาณของตนเช่นกันนะคะอันนี้ก็พูดถึงผู้นำในฝ่ายวิญญาณเนาะในช่วงเวลานั้นนะคะรวมถึงโยชูวาด้วยนะคะโยชูวาสวมเครื่องแต่งกายสกปรกค่ะแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะในตอนอีกตอนหนึ่งก็คือพระเจ้าก็บอกว่า ทูตสวรรค์จึงบอกให้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างหน้าท่านว่ายืนอยู่ข้างหน้าท่านหมายความว่าโยชูวานะคะตอนนี้เหมือนเราเป็นเศคาริยากำลังมองว่าทูตสวรรค์กำลังยืนคุยกับโยชูวาอยู่นะคะท่านทูตสวรรค์ก็จึงบอกโยชูวาว่าเปลื้องเครื่องแต่งกายที่สกปรกจากท่านเสียและทูตสวรรค์ก็บอกว่าดูเถิดเราได้เอาความผิดบาปออกไปจากเจ้าเสียแล้วและเราประดับตัวเจ้าด้วยเสื้อผ้าสะอาดและข้าพเจ้าว่าจงให้เขาทั้งหลายเอาผ้าสะอาดมาโพกศีรษะของท่านเขาจึงเอาผ้าสะอาดและสวมเครื่องแต่งกายให้ท่านและทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ ยืนอยู่ที่นั่นอ่ะเรามาดูนะคะว่าความหมายในส่วนนี้คืออะไรนะคะการที่การที่พระเจ้าหรือการที่ทูตสวรรค์บอกให้โยชูวาบอกว่าปลดเปลื้องเสื้อผ้าสกปรกของโยชูวาออกนะคะนั่นหมายถึงว่าพระองค์จะทรงขจัดบาปออกไปจากชีวิตของอิสราเอลและจากโยชูวานะคะเมื่อกี้เราพูดถึงว่าเสื้อผ้าที่สกปรกของโยชูวาหมายถึงความบาปใช่ไหมคะเมื่อท่านบอกให้ปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกก็หมายความว่าพระเจ้าจะทรงขจัดบาปพระเจ้าจะทรงชำระบาปออกไปนะคะและทูตสวรรค์นั้นก็บอกว่าให้โยชูวาสวมเสื้อผ้าสะอาดนะคะการสวมเสื้อผ้าสะอาดหมายถึงการฟื้นฟูค่ะการฟื้นกลับคืนสู่ตำแหน่งปุโรหิต ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะและพูดถึงความบาปของอิสราเอลเนี่ยได้รับการชำระแล้วนะคะดังนั้นผู้เชื่อที่ได้สวมใส่ความชอบธรรมของพระเจ้านะคะเขาก็บริสุทธิ์ต่อหน้าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วดังนั้นคริสเตียนเองหรือว่าผู้เชื่อนะคะอย่างเราเองเนี่ยก็ได้รับการชำระนี้เช่นกันค่ะโดยผ่านพระเยซูคริสต์โดยผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนนะคะ เมื่อพระเจ้าบอกให้เขาสวมเสื้อผ้าใหม่แล้วนะคะต่อไปนะคะในบทที่หกถึงบทที่แปดนะคะพระเจ้ากำลังเรียกร้องให้อิสราเอลแม้แต่โยชูวาหรือแม้แต่เราเองนะคะที่จะกลับมาแล้วก็เดินในทางของพระเจ้านะคะในพระธรรมเศคาริยานะคะบอกว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าพูดกับโยชูวาว่าพระเจ้ายอมจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าถ้าเจ้าดำเนินในหนทางของเรารักษาคำกำชับของเราเจ้าจะได้ปกครองนิเวศของเรา และดูแลบริเวณของเราและเราจะให้เจ้ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปท่ามกลางผู้เหล่านั้นที่ยืนอยู่ที่นี่นะคะคือในตอนนี้นะคะที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงต้องการให้โยชูวาหรือโดยในแล้วนะคะพูดกับอิสราเอลนั่นแหละนะคะว่าดำเนินชีวิตให้ติดตามพระเจ้าให้เขาดำเนินชีวิตด้วยการรักษาพระบัญญัติของพระองค์ให้รักษากฎเกณฑ์ของพระองค์และมีท่าทีแห่งการยอมเชื่อฟังพระเจ้าค่ะแล้วเมื่อเรามีท่าทีเช่นนี้แล้วนะคะพระเจ้าก็ทรงสัญญาด้วยว่าพระองค์ก็จะให้โยชูวาได้มีโอกาสปกครองพระวิหารต่อไปทำหน้าที่ปุโรหิตต่อไปนะคะได้รับผิดชอบงานในส่วนต่างๆแล้วก็มีเสรีภาพในการเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะสำหรับคริสเตียนของเราเองเนี่ยเราก็สามารถทำเช่นนั้นได้ด้วยนะคะผ่านการอธิษฐานนะคะและแน่นอนว่าการดำเนินชีวิตของเรานะคะเราต้องระมัดระวังนะคะที่จะให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในทางของพระเจ้าเสมอนะคะต่อไปเลยนะคะในข้อที่แปดนะคะข้อนี้น่าสนใจนะคะบอกว่าโอ้โยชูวามหาปุโรหิตจงฟังเถิดเจ้าและสหายของเจ้าผู้ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเจ้าเพราะคนเหล่านี้เป็นลางดีนะคะคำว่าสหายของเจ้านะคะผู้ที่นั่งอยู่ด้านหน้าเจ้าเนี่ยหมายถึงมหาปุโรหิตและเลวีนะคะพวกที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระวิหารที่เหลืออยู่นะคะและ แน่นอนเขาพูดถึงผู้นำคนอื่นๆด้วยนะคะที่อยู่ในช่วงของการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่นะคะต่อไปพระคัมภีร์บอกว่านี่แน่เราจะนำผู้รับใช้ของเรามาอ่าพระคัมภีร์บอกว่าเราจะนำผู้รับใช้ของเรามานะคะเป็นการพยากรณ์ที่ชัดเจนนะคะถึงเป็นการพูดถึงพระเยซูคริสต์นะคะที่พระองค์จะทรงเสด็จมาครั้งสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะสถาปนาอาณาจักรของพระเจ้านะคะพระคัมภีร์บอกว่าเราจะนำผู้รับใช้ของเรามาคือพระอังกูลอ้าวทำไมใช้คำว่าพระอังกูลนะคะเรามาดูก่อนคำว่าอังกูลนะคะอันนี้ผู้สอนนะคะไป search มาแล้วนะคะเขาบอกว่าจริงๆคำว่าอังกูลเนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตนะคะซึ่งแปลว่าผู้ปกป้องหรือว่าเป็นผู้คุ้มครองนะคะถ้าเรามองในมิติของพระคัมภีร์นะคะพระเยซูคริสต์เองนะคะพระองค์เป็นพระเมสสิยาที่ มาตามคำพยากรณ์ใช่ไหมคะเป็นพระอังกูลตามที่กล่าวไว้นะคะมีมีกล่าวคำนี้เนี่ยไว้ในพระธรรมอื่นๆด้วยนะคะทุกท่านสามารถไปหาเปิดดูได้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะการพูดถึงว่าเราจะนำผู้รับใช้ของเรามาคือพระอังกูลก็คือกำลังบอกเราว่าพระเจ้าจะใช้พระเยซูคริสต์มานะคะเพื่อที่จะเป็นผู้ปกป้องและเพื่อที่จะเป็นผู้คุ้มครองนะคะอิสราเอลหรือผู้เชื่อนะคะ ต่อไปเลยนะคะในส่วนสุดท้ายนะคะของบทนี้นะคะ พูดถึงศิลาก้อนเดียวที่มีเจ็ดหน้าค่ะพี่น้องศิลาก้อนเดียวที่มีเจ็ด เจ็ดหน้านะคะในข้อเก้าถึงข้อสิบนะคะบอกว่าเพราะว่าดูเถิดพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าเราจะสลักบนศิลาซึ่งเราตั้งไว้หน้าโยชูวาเป็นศิลาก้อนเดียวที่มีเจ็ดหน้าและเราจะเปลื้องความผิดบาปของเมืองนี้ออกไปเสียในวันเดียวอ่าศิลาก้อนเดียวมีเจ็ดหน้านะคะเขาบอกว่าศิลาเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่กล่าวถึงพระเมสสิยาก็คือพระเยซูคริสต์ เราสังเกตไหมคะในในพระวจนะธรรมในพันธสัญญาใหม่เนี่ยจะมีการพูดถึงพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงเป็นศิลามุมเอกนะคะจำได้ไหมคะอ่าและศิลาก้อนเดียวที่มีเจ็ดหน้านะคะในในบางพระคัมภีร์บางเล่มนะคะแปลว่าเป็นเจ็ดตานะคะแต่ในพระคัมภีร์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีเจ็ดหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหน้าหรือเจ็ดตานะคะหมายถึงการมองเห็นอย่างชัดเจนโดยในพระสติปัญญาของพระเจ้านั่นหมายความว่าศิลาก้อนเดียวมีเจ็ดตาหมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้รอบรู้ทุกสิ่งทรงเป็นผู้ครอบครองทุกสิ่งทรงเป็นผู้รู้เห็นรู้จริงทุกสิ่งนะคะดังนั้นการที่พระองค์จะบอกว่าการที่พระองค์จะบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงเปลื้องความผิดบาปนั่นหมายความว่าพระเยซูคริสต์จะทรงเป็นผู้นั้นค่ะที่เข้ามาแล้วก็ขจัดความบาปทั้งหมดทั้งสิ้นภายในวันเดียวนะคะคือวันที่พระองค์ทรงไถ่เราบนไม้กางเขนนั่นเองนะคะอันนี้ก็พูดถึงการมาของพระเมสสิยาหน้าที่ของพระเยซูคริสต์แล้วก็พูดถึงความรอดและการไถ่บนไม้กางเขนของพระองค์นะคะในข้อสุดท้ายนะคะในข้อที่สิบนะคะแล้วพระเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าในวันนั้นเจ้าทุกคนจะเชิญเพื่อนบ้านของเจ้ามาใต้เถาองุ่นและใต้ต้นมะเดื่อนะคะวันของพระเยโฮวาเนี่ย เป็นภาพของเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาเนี่ยพระองค์จะไม่ได้กลับมาแบบตัวเปล่าแต่พระองค์จะนำมาซึ่งสันติสุขนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะในยุคพันปีนั้นนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นและเป็นจริงเมื่อพระเยซูทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้และเมื่อพระองค์ทรงทำภารกิจของพระองค์ด้วยการไถ่บาปคนทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ให้รอดนะคะอันนี้ก็เป็นการเป็นการพยากรณ์นะคะไปข้างหน้าในอนาคตนะคะซึ่งเกิดขึ้นนะคะโดยผ่านชีวิตของพระเยซูคริสต์นะคะ เอาละค่ะเรามาดูสรุปนะคะจากพื้นหนังสือพื้นฐานพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมของดอกเตอร์กมลนะคะได้กล่าวไว้ว่านิมิตของเรื่องโยชูวาเนี่ย คือ การที่อิสราเอลเนี่ยตกเป็นจำเลยของซาตานเพราะอะไรคะเพราะความบาปที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยชูวาซึ่งเป็นผู้นำเป็นปุโรหิตและชนชาติอิสราเอลนะคะเมื่อเขาถูกเกาะกวาดต้อนไปเป็นเชลยเนี่ย เขาก็ ถูกพิพากษานะคะถูกลงโทษนะคะพระเจ้าพระเจ้าก็ลงโทษเขาคือให้เขาไปเป็นเชลยของบาบิโลนนะคะอยู่นานหลายสิบปีนะคะและแน่นอนว่าในช่วงอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะพระเจ้าทรงช่วยเขาออกมาจากการเป็นทาสเหมือนหยิบดุ้นฟืนออกจากไฟนะคะเหมือนที่อธิบายไปช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็คือตอนนี้อิสราเอลเนี่ยได้กลับมาที่เยรูซาเล็มแล้วแต่ว่าพระวิหารเนี่ยยังยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็พระวิหารก็ พังทลายนะคะเขากำลังเริ่มสร้างพระวิหารใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่การที่เขาสิ่งนั้นเนี่ยพระเจ้าก็นำโยชูวานะคะจากเสื้อผ้าที่สกปรกเต็มไปด้วยความผิดเต็มไปด้วยความบาปเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสสวมเสื้อผ้าใหม่ที่สะอาดที่สวยงามเนี่ยคือการชำระใหม่นะคะและการให้เขาได้มีชีวิตกลับไปอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะและในช่วงท้ายที่สุดของนิมิตเนี้ยกล่าวถึงการที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเพื่อช่วยปลดเปลื้องความบาปของประชากรของพระองค์นะคะและท้ายที่สุดแล้วทุกคนที่เชื่อในวางใจในพระองค์เนี่ยจะมีสันติสุขและจะมีความสงบสุขในพระเจ้านั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นการพูดถึงความบาปที่เกิดขึ้นนะคะและพระเจ้าทรงชำระความบาปแล้วนะคะและอีกครั้งหนึ่งเมื่อ จะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาในโลกนี้นะคะทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะก็จะไม่ถูกพิพากษาและไม่พินาศอีกต่อไปนะคะวันนี้บทที่สามก็สั้นๆนะคะสิบข้อด้วยกันนะคะก็เชื่อว่าการอธิบายพระคัมภีร์นะคะในแต่ละส่วนอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะคะไม่ใช่เฉพาะ วิดีโอนี้นะคะที่ทุกท่านจะได้ดูนะคะทุกท่านสามารถ ดูจากหนังสืออธิบายพระคัมภีร์นะคะ แล้วก็ อย่างเช่นของศูนย์ทีรันนัสก็ได้นะคะ ทุกท่านที่ทุกท่านจะสามารถดูได้นะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในเวลาต่อไปนะคะ ก็ต่อไปเราเราจะพบกันอีกคลาสหนึ่งก็คือในบทที่สี่นะคะ ทุกท่านก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังทุกท่าน แล้วก็อวยพระพรทุกท่านในการเตรียมตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ